ก็อธิบายก่อนว่า ไอมันจะมีอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง buff ที่รีบๆเลยแล้วกันคลิปนี้ <coughs> อ่าแต่คือเว้นเวลาก็นานเหมือนเดิม เวลาของคลิป ไอสามสามตัวนี้ที่เอามาก็คือแค่ buff แต่ว่าเหลืออีกสามช่องสามารถเอา unique มาได้ สามารถเอา unique มาได้หนึ่งตัวหรือว่าจะเอามาสามตัวก็ได้ แต่ว่าไม่มี unique ก็คือแล้วก็ไม่อยากใช้ตัวอื่นด้วยใช้แค่สามตัวนี้เนี่ยแล้วก็ น่าจะวาง unique ได้เกินสักหนึ่งตัวอยู่แล้วมั้งเพราะงั้นก็ใครมีก็เอามาเถอะ มันมันได้ แต่ว่าคลิปนี้เอ่อวิธีการชนะก็คือเอาโชว์ไว้ก่อน ถ้าตัวที่แนะนำให้เล่นก็คือพวกตัวแอร์เนี่ย ตัวตัวตีแอร์เนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าพวกโคนันอย่างเงี้ยก็คือว่าเอาไว้กันแอร์ แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัพมันมากก็ได้เพราะว่า damage หลังๆ เริ่มจะไม่ค่อยแรง พวกเซเบอร์มีมีไว้ก็ดี แต่ว่าควรจะหาแบบว่าตัวที่มันตีแอร์ไว้ก่อนแม้แต่กูได้มาสองตัวเนี่ยนะกูกูจะไม่ใช้เลยเหรอ โอ้โห แต่ว่าควรจะหาตัวที่มันตีแอร์ดีๆไว้นะ ตีแอร์ดีๆก็คือตีไฮบริดก็คือว่าตีล่างตีบนอย่างเช่นอุซุย พูดถึงอุซุยปุ๊บอุซุยไม่เห็นมาเลยนะ เมลิโอดัสก็ ถ้าเกิดมันก็แล้วแต่ตัวนะว่าตัวไหนมันจะสุ่มสุ่มได้เยอะ ตัวไหนสุ่มได้เยอะมันก็เล่นง่าย โคนันถ้าเกิดสุ่มได้เยอะก็พอมันก็พอเล่นได้แหละ ถ้า damage สองล้านเงี้ยก็เล่นได้ แต่ไอตัว เดี๋ยวให้ดูใหม่แล้วกันแม่เมื่อกี้รีบกดไปหน่อยอันเนี้ยได้อูซุยละอูซุยแล้วเล่นง่ายเลย ไอพวกตัวเวทก็ทางที่ดีก็ไม่ควรจะเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดมี Dark Mage หรือว่าหนึ่งได้ Dark Mage ก็คือเล่นเถอะ แล้วก็ไอพวก debuff เนี่ย เป็นไปได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบว่าชัวร์ๆให้ชนะ แล้วได้เอ่อได้แบบว่าเยอะๆเนี่ย ให้เลือกเล่นระหว่างกายภาพกับเวท ทางให้ดีแนะนำกายภาพมากกว่า เวทมันก็เล่นได้แหละ ถ้าถ้าเกิดมี Dark Mage หรือว่าไออะไรวะ มันชื่ออ๋อ กิลกาเมสอ่ะใช่ ถ้ามีกิลกากิลกาเมสมันจะง่าย เพราะว่ากิลกาเมสมันตีแอร์แล้วก็ตีตีล่างด้วย มันก็ต้องตีล่างอยู่แล้วแหละ ตัวไหนไม่ตีล่างบ้างอะอ่านั่นแหละ มันตีบนตีล่าง อ่าใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ damage มันแรง ถ้าได้ทั้งสองตัวก็แรงแล้ว แต่ว่าไอ้พวก พวกตัวที่ไม่คุ้นหน้าอย่างเช่นไอ้ตัวอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ตัวธาตุมืดเงี้ย เนี่ยไม่ไม่ควรจะเอามาใช้เท่าไหร่เนี่ย เห็นไหมอุซุยเนี่ยมาง่าย พวกอุซุยหรือว่าเซเบอร์จะมาง่าย แต่ว่าไอ้อับดุลเนี่ย อับดุลเนี่ยมองข้ามไปเลยอย่าใช้ มันไม่ตีแอร์มันมันไม่ได้เรื่อง ถ้ามีซาโบ มีซาโบกับเอ่ออับดุล อับดุลก็คือไอ้ที่ใช้ Magician Red นั่นแหละ ให้ใช้เอ่อแนะนำให้ใช้ไอ้ไอ้นี่มากกว่า ไอ้อะไรวะเอ่อแนะนำให้ไปใช้พวกซาโบอ่าใช่ เพราะว่าซาโบมันมันตี circle มันดีกว่า และไอไอตัวนี้ก็คือมันก็คืออ่าไอนัตสึก็คือย่อยทิ้งไปเลย ไม่ไม่ควรใช้ แล้วฟรีเลนก็ถ้าเกิดมีสักตัวหนึ่งแต่ว่า คือถ้าส่งไปเรื่อยแล้วไม่มีตัวตีแอร์มีฟรีเลนก็เอามาใช้ก่อน เพราะว่าอย่างน้อยมันก็พอที่จะสู้ได้ คือถ้าเกิดจะเอาชนะชัวร์ๆแนะนำเล่นไปงี้อย่า skip มันจะเอาแบบชนะชัวร์ๆแน่ๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่า skip เนี่ยมันมันเสี่ยงแพ้มาก ก็วางไปเลย แล้วก็ชนะ เดี๋ยวก็ชนะแต่ดูเหมือนกูใกล้จะแพ้นี่แหละ อย่ากลัวอย่ากลัวความกลัวมันเป็นแค่หนึ่งในอุปสรรค ที่เหลือหนักกว่านี้ กูก็กูคิดงั้นว่ะอันเนี้ยอูอูซุยเนี่ยพอได้ buff มามันก็เริ่มจะเล่นง่ายแล้ว เพราะว่ามันตีไปไกลอันเนี้ยก็สบายสบายแล้วสบาย แต่กูกด buff ไป buff เดียวใช่ไหมเนี่ย อ่า เช่นโคนันมีเยอะๆอย่างนี้ก็ พอพอที่จะเล่นได้แล้ว แต่ว่าโคนันเนี่ย มันใช้เยอะเอาเรื่องแหละ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรที่จะใช้แบบว่าใช้เป็นตัว damage หลัก อ่ะ ลืมไปลืมลืมลืมพูดคำว่าแบบตัว damage หลักเลย ตัวที่ไม่ควรที่จะใช้ damage หลักเนี่ย ไอ้พวกตัวตัวที่บอกไปตอนแรกเลยเนี่ย พวก ไอ้พวกเอ่อตัวเวท แล้วก็ไอ้ ไอ เนี่ยอ่ะ เช่นไอฟูจิโทระอย่างเงี้ยก็คือเล่นเล่นเป็น damage หลักไม่ได้เพราะมันตี circle เอ โอ อี มันเล่นยาก หลังๆมันจะเริ่มเล่นยากแล้วเพราะว่ามันมอนมันเยอะมันมันตี circle ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครกลัวแพ้ ถ้าใช้อูซุยมันจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่า ถ้ามีฮาคาริมามันจะตีเอ่อ มันจะ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไอ อูซุยเนี่ยมันมันอ่ามีคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันใช้ได้ แล้วก็ไอ เนี่ยเอาเอาเอาทิ้งไปเถอะ เมเมเรียวดัสมันก็ต้องใช้หลายตัวหน่อยแหละไอไอนี่ก็ ไม่ควรใช้อยู่ดีอะนารุไอ จิระยะเนี่ยไม่ควรใช้ ถ้าเกิดได้ได้ buff เอ่อเวนดี้มาเยอะก็ เก็บไว้มั่งก็ดี แต่ที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ skip เนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะได้ตัวเงินได้เยอะเพราะว่า มันก็สุ่มไปเรื่อยๆแหละถ้าเกิดว่าไม่ skip มันก็สุ่มเรื่อยๆตราบใดที่มันยังมีช่องว่างอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้า skip ก็มันก็มีโอกาสแพ้แต่ว่าไม่ skip ก็โอกาสชนะก็สูง แต่ที่สำคัญนี่ไอตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครเลือก ใครเลือกเอ่อรี regen ตอนเนี้ยกูกูเห็น buff เวทมาจนจนกูเริ่ม เริ่มเคืองๆแล้วทำไมกูไม่เลือกวะ ไอถ้าเกิดว่ามีตัว regen เข้ามาก็ก็คือแบบมี ใครเลือก regen enemy ก็ให้ใช้พวกตัวแบบว่าติดเลือดอย่างเช่นเนี่ย ตัวติดเลือดอย่างเช่นเนี้ยไอไอตัวเนี้ยอ่า มันก็สามารถที่จะ ตัดเลือดมอนได้มันจะทำให้มอนฮิวได้น้อยลง แต่ว่าไม่เท่า มันชื่อว่าอะไรวะ ไม่เท่าชิการาคิอยู่ดีเพราะว่าชิการาคิมัน กัดก่อนมันแรงไอ้กัดก่อนมันไอ้นี่มากกว่าเนี่ยตอนเนี้ยกูจำไม่ได้นะตัวที่เท่าไหร่แต่กูกูว่ามันเกินแล้ว กูว่าตัว buff กูเนี่ยมันเกินห้าตัวแล้วนะ buff เวทกูมันเกินห้าตัวแล้วทำแหม บัตเตอร์ไฟ ไอ้บอสนี่มัน ชื่อคุ้นๆนะเนี่ยแม่ อ่าอย่างอย่างเช่นสกาโมโต้ก็ เออใช่สกาโมโต้เฮียลึกเกือบเกือบลืมชื่อไปแล้วสกาโมโต้ก็เล่นได้เพราะว่าสกาโมโต้มัน มันแรงนะมันแรงมันแรงอยู่ แต่ว่าก็หาตัวตีแอร์ไว้มั่งก็ดี เนี่ยพอพอ wave เนี่ยจะเริ่มเจอตัวตีไอเริ่มเจอตัวแอร์แล้ว มันก็ยังพอเล่นไหวอยู่ ถ้าเกิดว่า เนี่ยไม่ skip เห็นไหม อันนี้เอมเอมิเลียก็ใช้ได้ แต่ว่าขี้เกียจไม่อยากใช้ ไอ้นี่ก็ไม่สมควรหามาเล่น ตัวมันเก่ายุคดึกดำบรรพ์แล้ว ไอ้นี่ก็ไม่ควรเล่นอ่ะ อ่ะแล้วพอ อูซุยเนี่ย มันใช้เงินเยอะนิดนึง แต่พอหลังๆ อัพไปมันจะเริ่มคุ้มละ รอสักขั้นเอ่อขั้นที่มันตีแบบว่า Full แอล อี อย่างเงี้ยมันจะเริ่มเล่นง่าย แล้วไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เล่นได้สเตน เพราะว่า มันก็ตีติดเลือดเหมือนกันอะ แต่พอหลังๆกูว่าเริ่มเริ่มไม่ได้ใช้แล้วแหละ ไม่ใช่หรอกมอนแม่งจะตายก่อน อ่าโอเค พอมาถึงแบบ อ่าไอ้เหี้ยอย่ากด เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะคือเดี่ยวๆเลยก็คือว่า เมื่อกี้เนี่ยมันคือเอ่ออะไรวะ มันคือกายภาพ แต่ถ้าเวทก็คือ magic ไอไอ magic อะ ถ้าถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า magic อะข้างล่างต่อต่อลงมาข้างล่างเนี่ย กดไปเลย เพราะว่า ธาตุ magic อะถ้าถ้าเกิดว่ามันจะสุ่มตัวโหดมาก็ยากอยู่ เพราะว่า เห็นตัวโหดมาไหมล่ะ เนี่ยตอนเนี้ยแม่งมีแต่ตัวกายภาพล้วนๆเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเลือกแต่ตัวกายภาพนะแต่มัน แหม ตัวแบบ ตัวเวทดีๆไม่มีสักตัว อ่า พอ นี่แหละ อุซุยเนี่ยพอมาขั้นแปดปุ๊บเนี่ย อ่ะ ตี Full แอล อี ได้สบายแล้ว เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกหน่วยโทษพวกเนี้ยมันก็ มันก็นานอยู่นะฝ่าฝ่ามันจะ ถ้าเกิดว่าได้โกคูมาสักหนึ่งตัวก็ ก็นั่นแหละก็ดีก็รอเบจิต้าต่อ แต่ว่าไอไออันเนี้ยโคนเนี่ย โคนมันสามารถโคนได้เกือบทุกตัว ยกเว้นมโหรากาอย่าอย่าไปโคนมันมันโคนไม่ได้ แต่มันไม่เสียอะไรนะ แต่ว่าอย่าไปเสียเวลาโคนกับมันเลย แต่ควรไปโคนเบจิโต้ได้ควรคือมันมันโคนอ่ะ มันโคนเบจิโต้ได้ แต่ว่า ไปโคนเบจิโต้ดีกว่า มันมันสมควรมากกว่า ตอนนี้กูได้มาสองตัวแล้วกูจะเอามาทำไมอีก ลืมไปว่ามันมันวางได้ยี่สิบตัวก็คิดดีๆก่อนวางแล้วกัน ไอ้นี่มัน เลดเลดมันจะมันมันก็เริ่มตีแอร์แต่ว่า แรกๆไม่คุ้มเท่าไหร่ไอ้ตัวจาก Overlord เนี่ยไม่ค่อยคุ้ม มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็อย่าเอามาใช้ดีกว่า ใช้ตัวที่แนะนำเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยอุซุย เซเบอร์อย่างเงี้ย เนี่ย ทั้งเกมเนี่ย กูเพิ่งเห็นเนี่ย Dark Mage เนี่ย มึงมึงมายัน wave สิบสี่นะ อ่ะเนี่ย อ่ะอ่ะเรียบร้อยสองตัว mage สองตัวที่มันเป็นเอ่อ ตัวเวทมึงคิดว่ากูจะกูจะใช้อีกไหมล่ะ อ่าได้เวลาที่จะ ที่มึงจะต้องโดนกูแล้ว อ่าแล้วพออูซุยมาถึงขั้นนี้ปุ๊บ ก็รอสุ่มหา buff ให้มันอย่างเดียวเนี่ย แล้ว นี่ไง มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่มันเป็นแบบว่า magic อย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันเป็นแบบว่ากายภาพ ก็คือถ้าเกิดใครไม่เล่นกายภาพก็ให้กดไปเลยเป็น magic เฮ้ย ใครไม่เล่นแบบว่า magic ก็คือใครใครไม่เล่นเป็นธาตุ ใครไม่เล่นเป็นธาตุเวทก็คือให้กดอันนี้ไปเลยแต่ว่าใครจะเล่นเป็นกายภาพก็ ทำไมคำพูดกูเริ่มสับสนวะ กูสับสนคำพูดตัวเองวะ ลนมันกูลนอะไรวะเนี่ย อ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่ขอขอโทษขอโทษ ทำไมมันได้น้อยจังวะ ก็คือใครที่ ใครที่อยากจะ เล่นเป็นเอ่อ เล่นเป็นเวทก็ให้ไปกดกายภาพ ให้ไปกดแบบว่า debuff ให้กายภาพเนี่ยมัน damage น้อยลง แต่ damage เวทก็คือยังทำปกติก็มันก็เล่นได้ ยังไงก็เล่นได้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าใครจะเล่น ใครจะเล่นเป็นเอ่อ เมื่อกี้กูพูดกายภาพหรือเวทวะเอาก็ตามนั่นแหละ แม่งเอ้ยสมอง ไม่นอนก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่นอนแล้วมันมึนๆยังไงไม่รู้แหม มึนๆกับคำพูดตัวเองสับสนกับแต่ละแต่ละคำที่พูดโอ้โหสุดยอดจริงกู แต่ว่าพุชชี่มีไว้สักตัวนึงก็ดีเพราะว่า แต่พุชพุชชี่เนี่ยมันไม่ต้องมีถึงสองตัวนะมัน global cooldown มันใช้ไม่ได้นะบอกก่อน เผื่อเผื่อใครไม่มีพุชชี่แล้วไม่รู้ ไอโคนเนี่ยก็โคนแบบพวกกูซุยไปเลยแล้วก็ หลังจากโคนก็ใช้รวมไปเลย อ่าเนี่ยพอมาถึงอย่างเงี้ยแล้วก็สบายแล้ว auto ทิปไปเลย ยังไงกูก็ชนะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าเลือก regen ก็สบายแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า ในในเนี้ยยังมันจะต้องมีเอ่อสุ่มชิการาคิมายังไงมันก็ต้องมีสุ่มชิชิการาคิเนี่ย ชิ ชิการาคิยังไงมัน ต้องมีสักตัวหนึ่งอะ เล่นต่อรอบจะโชคโชคโชคไม่ดีแบบไม่ได้ชิการาคิเลยก็ไม่ได้ แล้วก็ไอไอตัวนี้ก็ตัวตัดเลือดกันมัน มันตีติดเลือดก็ก็ได้เหมือนกัน แต่โอเคอย่างเงี้ยชนะแล้ว ก็ถ้าถ้าคิดว่าทำไมไม่เลือกแบบว่า ไม่เลือกระยะหรือว่า damage มันเพิ่มได้ไง damage กับระยะเนี่ยมันเพิ่มได้ แต่ว่าไอ้ cooldown เนี่ยมันเพิ่มไม่ได้ แล้วอุซุยแม่งตีสิบวิแต่ว่าถ้าเป็นกัตเนี่ย กัตมันไม่ควรจะเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามัน กัตมันตีนานตั้งแต่แบบว่าต้นๆแล้วอะทุกตัวในนี้ไม่มีตัวไหนที่ไม่อีโวมันอีโวให้หมด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอไอ buff ที่สุ่ม สุ่มเอ่อในนั้นอ่าใน ในสามในในสามในในหกช่องนั้นอ่า buff ที่สุ่มในหกช่องนั้นน่ะถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่ได้อีโวก็คือ มันก็จะสุ่มแบบว่า เป็นปัจณณปัจจุบันของไอตัวนั้นเลยว่า ตัวตัวนั้นไม่ได้อีโวก็คือมันก็ไม่ได้อีโวเหมือนกัน มันไม่อีโวให้นะบอกก่อน ตอนเนี้ยสบายแล้ว อ่าพอพอมี buff มาก็ buff อุซุยไปเลย อุซุยมึงระยะร้อยฝ่าเลยนะมึงมึงกะให้มันสุด map เลยนะ อ่ามีมีไอไอ buff อ่า อันอันที่ห้าเนี่ยก็คือว่ามันจะคือมโหรากาก็คือหนึ่งหมื่นเนี่ย คือมโหรากาแน่ๆก็มีมโหรากาก็กดใช้ไปเถอะ มันมันก็ดีแหละ มโหรากามันดีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่า โอ้ย ตอนนี้กูกูว่าเริ่มไม่ดีแล้ว มันไม่ดีตรงมึงอะแม่งไม่ดีตรงเนี้ย ดีละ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  กดเมจิกแม่งเลย เห็นไหมเมพอพอแบบว่า พอเริ่มกดอันไหนไปสักอันหนึ่งอ่ะมันมันจะเริ่มมาบ่อยๆแล้ว เร็วหันเชิดออกมา เออเยี่ยมโดนกูแน่ เมื่อกี้ทำไมมันคนละตัววะเฮ้ย มันคนละตัวกันวะ เมื่อกี้กูกูเห็นเป็น มันใช่ตัวนี้เหรอ โอ้โหมึงหรือว่ากูลืมไปเองวะเนี่ย อ่ะแป๊บหนึ่ง แต่ว่าถ้าคือไอ้มโหรากาเนี่ย มันสามารถที่จะกดใช้ได้เลย ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบเมื่อกี้ แต่ว่าแบบเมื่อกี้อยากทำเฉยๆมันมันเปลืองเงินดี ไอโมโหลากาก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครได้มาก็แนะนำให้เปิดโหมด Defense เพราะว่า หลังๆเนี่ยมัน มันจะดีตรงโหมด Defense เนี่ยแหละ ไอ้ Defense Defense Mode เนี่ยมัน เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เคยได้ ไม่ไม่เคยได้ใช้มโหรากาเลยเนี่ย หรือว่าใครที่ไม่เคยดูรีวิวมโหรากาเนี่ยจะไม่ไม่รู้นะว่าความสามารถดีของมันเนี่ย ความสามารถโคตรดีของมันคืออะไร ความสามารถดีๆของมันจริงๆก็ ร้อยสัก ยี่สิบสองตัว ร้อยสักยี่สิบสองตัว จะได้ละ มันจะมีอยู่ skill หนึ่ง เอ่อ มันจะมีอยู่การปรับตัวอยู่อย่างหนึ่งที่มโหรากาเนี่ย คิดว่ากลัวเหรอ เนี่ยถ้าเกิดว่ามา มาเล่นคนเดียวเนี่ย มัน มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถทำงี้ได้นะ แต่ว่าไปลงคนเดียวอ่ะ มัน มันไม่พึ่งใครก็จริง แล้วมันเลือก debuff แบบอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปกัน ไปเป็นทีมเงี้ย สุ่มทีมเงี้ย มัน มันจะไม่ดีอยู่จุดหนึ่ง จุดหนึ่งเลยก็คือว่า อยากเลือก debuff ขนาดไหน มันจะไม่ให้เลือก มันจะ มันจะเห็นแก่ตัวแล้วเลือกแต่แบบว่า มัน มันจะเลือกแต่ buff ดีๆ มันจะไม่เลือก debuff กัน เนี่ยเห็นไหม พอ พอมีอุซุยก็สบายแล้ว แต่มึงก็ไอ้นี่เยอะอยู่นะแม่ เมื่อกี้เลือดห้าล้านใช่ไหมนะ ไม่เห็นซามอนออกมาเลยแม่ง หลอกกู อืม ในนี้ก็ขายเซเบอร์ไปก็ดี เพราะว่าเซเบอร์ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นละ เอามาอัพไอ้นี่ดีกว่า อ่านี่ หนึ่งในสามอันนี้เลือกให้ดี ก็ถ้า ถ้าแนะนำให้เลือกนะ เอาเป็นสาย support ดีกว่า ก็คือจุดตรงกลาง ตรงกลางมันจะทำให้แบบว่ามอนกระเด็นถอยหลังกลับไป เช่น อย่างนี้ โดดดิเฮ้ย อ่า นี่อย่างนี้แหละ มัน มันดี มันดีตรงที่ว่ามัน มันไม่ได้ cooldown นานเหมือนไอ้พวก เอ่อ ไอ้พวกที่ตีแบบปกติอะ ไอ้ ไอ้ตัวตีปกติมัน cooldown นานมาก แล้วก็ถ้า ถ้ามีตัวกายภาพเงี้ยเห็นไหม ตัวกายภาพเงี้ยมัน เนี่ยมันแรง มัน มันแรงแบบขนาดเนี้ยมัน โอ้โห สบายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไอก็ฝ่าจะมาเล่นมาแล้วเลทเลทเลยอะ โอ้โห ไอพวกรูรูทอะไรเงี้ย ย่อยทิ้งเถอะ ตัวมัน ไม่เข้าใจมีไว้ทำไม แหม ก็แนะนำก็คือ แป๊บแป๊บแป๊บคิดคิดอยู่คิดอยู่ อูซุยแหละ แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดมันก็เลือก buff ได้ก็ แล้วแต่จะคิดว่าจะเอาอูซุยหรือว่าตัวทำ damage ตัวหนึ่ง แต่อันนี้อยากเลือกอูซุยมากกว่าเพราะมัน มันตีแบบอย่างเงี้ย มันตีฟูเอมันมันน่าจะดีฝ่า อืม ทำไมมันมาสามตัวเลยวะ มาสามตัวเนี่ยเบเบจิต้าไม่เห็นมาเลยเนี่ย สักตัวเดียวกูก็ไม่เห็น อ่า มาแล้ว นี่นี่ต้องให้กูพูดก่อนเนี่ยถึงถึงจะมาเนี่ย มึงเล่นมาถ้า late game เนี่ยมึงมึงเล่น มึงจะให้กูเอาอะไรไปไอ้นี่มันมาครับถามจริงเหอะ ถึงมันจะติดโล่มันมันก็กระเด็นได้นะ ถึงจะติดโล่แบบว่าถึงสิบหรือยี่สิบอะไรงั้น เดี๋ยวที่มันมันกระเด็นไหม อ่าใช่กระเด็น เอ่อถ้า อืมเฮียแล้วไงกูก็ไม่รู้ว่าจะเอาไหนวะ งั้นอันอันเนี้ยก็คือให้เอาเป็นอันแรกดีกว่า อันแรกมันตีแอร์มั้ง จำไม่ได้ จำได้อย่างเดียวคือ คืออันที่แบบมันมันประโยชน์จริงๆอะ มโหรากามแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกนอกจาก skill ผลักมัน ตอนเนี้ยกูไม่อยากได้เบจิโต้แล้ว กูอยากได้ buff อัพหลวงพ่อพุชชี่ไปสักตัวนึงก็ดี อัพปังหำพุชชี่ไปเนี่ย ดีละ ถ้าเกิดว่าใกล้จะจบเกมนะ เจอ refund refund คืออันเนี้ยอ่ะ เก็บไว้สักอันหนึ่ง มันจะมีประโยชน์ตอนจบเกมเนี่ย แล้วตอนเนี้ยกูต้องการไอ้ผสมแล้ว ขอสักอันได้ไหม แบบเนี้ยถ้าเกิดจบเกมอะมันมันน่าจะได้เยอะฝ่าพวกพวกคนที่ไปลงเป็นกลุ่มๆอะไรพวกพวกแมท พวกแมททีมมันน่าน่าจะได้น้อยกว่านี้ แต่ว่าเงี้ยมัน มันได้มันก็ไม่ได้เฮ้ย มึงบล็อก โอ้นี่มัน แหม่ใครจะไปเลือกอันอันแรกวะ กูกูก็ไม่กล้าเหมือนกันวะ โอเคผมมา late late แล้ว late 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 แล้วก็ เอาตัวนี้ไปบ้างดีกว่า เห็นไหมเจ็ดล้าน เห็นไหม ถ้าได้สามสี่ตัวก็ไอไอเนี่ยไอเนี่ยตัวโกงเลยเนี่ย แต่อย่างหนึ่งที่มันมันไม่โกง คือมันไม่ตีแอร์มึงคิดว่าแค่นี้มันจะทำอะไรกูได้วะฮะ กูถามจริงเหอะ buff กูเพียบพร้อมขนาดนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว นั่นแหละแหมกูกูเกือบจะแพ้เหมือนกันนะเนี่ย อ่าโอเค จบคลิปแล้วแม่งยี่สิบสี่นาทีโอ้โห ได้มาทั้งหมดสามพัน สามพันสามร้อยก็ ก็ง่ายดีนะ ง่ายดีวิธีนี้ก็คือ อยากเล่นง่ายๆ หยุด skip แค่นั้นแหละ ไม่ยาก แต่ตอนเลือก buff อะเลือกเลือกดีบง debuff อะคิดดีๆก่อนเลือกแล้วกัน โอเค คือคลิปนี้ก็จบละ